ผมออกเดินทางในตอนเช้า วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หกห้า ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมอีกเช่นเคย ได้ยินแต่ชื่อไม่เคยได้มาสักที ต้องกลับไปดูสตอรี่ของตัวเอง ว่าปีที่แล้วผมเพิ่งได้เริ่มเที่ยว แต่ข้อดีก็คือเราไม่รู้เลยว่าที่ที่เราจะไปมันสวยแค่ไหน และจะเจอกับอะไรบ้าง มันมีความตื่นเต้นที่ทำให้ผมสนุกตั้งแต่เก็บกระเป๋า ผมที่ได้ขับรถออกเดินทาง มันโคตรมีความสุขเลยนะ ความเครียดหายไปจากหัวแบบไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่ผมออกเดินทาง ผมก็จะร้องเพลงตะโกนแหกปากร้องเพลงอยู่คนเดียว บางทีผมก็เต้นบนรถมอเตอร์ไซค์ด้วย ในครั้งนี้ผมจะมุ่งหน้าไปที่ วนอุทยานภูหมู ที่ตั้งอยู่อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ผาพบรัก ถ้าคุณได้มา คุณคงตกหลุมรักมันแน่ๆ ดังเช่นเดียวกันเหมือนกับผม ที่ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น ยืนอยู่บนนี้มองเห็นวิวนิคมทั้งหมดเลย ผาพบรักเอาไว้ดูพระอาทิตย์ตกดิน มันสวยมากๆ การที่เรามาเจอธรรมชาติ มันแปลกดีนะ แค่เรามานั่งดูวิวเฉยๆ ก็ทำให้เรามีความสุขได้ มานั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย คนเดียว อากาศข้างบนนี้ออกไปทางร้อนแห้ง แต่ก็ยังมีลมที่พัดมากระทบบนผิวเรา ที่ทำให้หายร้อนไปได้บ้าง ผมที่มาในฤดูร้อน ต้นไม้ที่เขียวๆ ก็เริ่มจะร่วงโรยใบ เหมือนกับอายุขัยของเรา ที่มีนาฬิกาชีวิตติดตัวมาตั้งแต่เกิด และพร้อมร่วงโรยตามกาลเวลาของชีวิต มันก็คือพื้นฐานของธรรมชาติ ไม่ว่าใครก็หนีไม่พ้น ได้เวลากางเต็นท์แล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว ผมที่เลือกกางเต็นท์ขวาสุด เพราะอยากได้ความสงบที่ห่างจากผู้คนที่มาเที่ยวด้วย ภูหมูมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่เราจะให้ มีห้องน้ำชายหญิงอาบน้ำได้เป็นฝักบัว มีจุดต่อไฟฟ้าตรงกลาง ก่อไฟน่าจะได้นะ เห็นคนก่อกัน แต่ส่วนผมไม่ก่อ เพราะกลัวมันร้อน อีกอย่างก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาปิ้งย่างด้วย อาหารค่ำผมมีขนมปังนม แล้วก็ขนม แล้วก็น้ำเปล่า แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ ในทริปนี้ผมหมดไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท รวมค่าน้ำมันด้วย เติมน้ำมัน สี่สิบ บาท ผมมาเรียบง่ายแบบไม่หรูหรา อากาศในตอนค่ำไม่ร้อนไม่เย็น แต่มีลมพัดมาเรื่อยๆ ผมไปในช่วงวันเสาร์ คนมาพักผ่อนก็เยอะเหมือนกัน ปกติผมไปแต่วันจันทร์ คนไม่ค่อยมี เรียกได้ว่าผมชอบความสันโดษมาก เราจะทำอะไรก็ได้ ไม่รบกวนคนอื่นด้วย จะบ้าบอปีนต้นมงต้นไม้ร้องตะโกนอะไรก็ได้หมด และทริปหน้าผมวางแผนที่จะไปภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดมุกดาหาร จะเอามันๆแบบบ้าๆเลย การที่เราออกมาจากห้องเล็กๆ ได้ออกเดินทาง ก็ทำให้เรามองเห็นโลกได้มากขึ้น และอยากใช้ชีวิตเจ๋งๆในแบบของเรา ออกไปสร้างเรื่องราวในแบบของเรากันดีกว่า การเที่ยวคนเดียวมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางกัน และแล้วเวลาก็ผ่านไปรวดเร็ว ดวงจันทร์ก็ได้เวลาทำหน้าที่ของมัน ผมที่กินขนมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ขอตัวเข้านอนก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าสวัสดีตอนเช้าอาทิตย์ที่ สามสิบ มกรา เราได้ผ่านค่ำคืนหนึ่งมาแล้ว ผมได้มาบันทึกเรื่องราวในแบบของตัวเองแล้ว ภาพที่เคลื่อนไหวและมีเสียงนี้เป็นเครื่องเตือนความทรงจำชิ้นดี ในยามที่เรื่องราวในหัวเราจางหายลงไป หลงเหลือเพียงแต่ความรู้สึกว่าเคยมาแล้ว ยังมีอีกหลายที่ที่ผมยังไม่เคยไป และผมกำลังออกเดินทางไปเรื่อยๆ ไปสร้างเรื่องราวในแบบของผม และนี่ก็คือภูหมูฉบับของผม แล้วฉบับของคุณล่ะ เป็นแบบไหน